สวัสดีค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่มองหารถแทรกเตอร์มือสองไปใช้งานนะคะ วันนี้ขอแนะนำเป็นตัว L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี หกสอง นะคะ ไม่ใช้งานที่ หกร้อยเก้าสิบ ชั่วโมงนะคะ รถยังสภาพดีอยู่ แล้วก็สียังเดิมอยู่นะคะ ชิ้นส่วนเดิมๆนะคะ จากโรงงานนะคะ ชิ้นส่วนเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลังคานะคะ หรือว่าเบาะยังสวยดีอยู่นะคะ แล้วก็พวงมาลัยก็ยังแน่นดีอยู่นะคะ เป็นตัวกระทะล้อหลังแบบปรับฐานล้อได้นะคะ ตัวนี้ท่อนคลัตช์ท่อนเกียร์ยังไม่ได้ตัดนะคะ จุด mark ก็ยังอยู่ครบนะคะ รถปี หกสอง นะคะ ผ่านการใช้งานที่ หกร้อย ชั่วโมงนะคะ แถมอุปกรณ์ สอง ชิ้นนะคะ ใบด้านหน้าและผานหลังนะคะ ราคาเปิดจะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่น บาทนะคะ คันนี้เป็นรถปี หกสอง นะคะ เป็นรถปีต่ำนิดนึงนะคะ ก็สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด ห้า ปีนะคะ ส่งได้ทั้งรายเดือนแล้วก็รายปีนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะได้ไปใช้งานนะคะรีบโทรเข้ามาสอบถามนะคะ หรือว่ารีบเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ รถมีจำนวนจำกัดนะคะ ดาวที่ สามหมื่น บาทนะคะ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ค่ะ ศูนย์ หก ห้า สอง แปด สอง หนึ่ง หก แปด แปด ศูนย์ หก สอง แปด หก สอง สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า ค่ะ รถแทรกเตอร์มือสองนะคะ จากร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ ปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะคะ คันนี้หมายเลขที่ หนึ่งสี่แปด นะคะ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ดาวที่ สามหมื่น บาทค่ะ